วันที่ 29 มกราคม 2564 นายสยาม อิ่มเจริญ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสิน สำนักงานชลประทานที่ 16 พร้อมด้วยนายธรณิต ศรีนุ่น หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 หน่วยงานส่วนราชการ และเกษตรกร ร่วมลงแขกเก็บข้าวแบบโบราณใช้แกะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ของนายสมเกียรติ โหนเนียม ลุงชายคลองแดน ที่ปรึกษาเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสงขลา การเก็บข้าวไรซ์เบอร์รี่ของรัฐวิสาหกิจชุมชนคลองแดนพัฒนา ณ ไร่นาเจือนอกตำรา หมู่ที่ 5 ตำบลคลองแดน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เพื่อจะใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป การใช้แกะเป็นเครื่องมือในการเก็บข้าวของทางภาคใต้ ประกอบด้วยเหล็กที่ถูกตีให้บาง ฝังยึดในแผ่นไม้กระดานบางๆ รูปคางหมู มีด้ามไม้ไผ่สำหรับใช้นิ้วเกี่ยวจับ เวลาเก็บใช้นิ้วชี้เกี่ยวดึงรวงข้าว เพื่อให้คมมีด หรือตาแกะตัดรวงข้าวขาดทีละรวงๆ ในอดีต ชาวนาทางภาคใต้ใช้แกะเก็บข้าวทีละรวง เอามาผูกมัดกันเป็นเรียง ที่เรียกว่าเรียงข้าว เพื่อคัดเลือกข้าวทีละรวงเก็บไว้ปลูกทำพันธุ์ และใช้เก็บข้าวในนาที่ต้นข้าวล้ม ไม่สามารถใช้รถเกี่ยวข้าวลงเกี่ยวได้